มาทำอะไรคะ
ตามหัว
สอดอะไรเข้าไปดีคะ มันต้องเอา มันต้องเอาอันนี้ออกนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ เหยียบถึงหรือยังคะ เหยียบไหมขาถึงหรือยังคะ <laughs> ให้ขาถึงก่อนนะคะ ค่อยต่ำค่ะ ก็สอดไปข้างหลังข้างล่างเนาะ โอเคไหมคะ เอาฟัดค่ะ ฟัด ทำช่วยแม่ใหญ่เหรอคะ โอ้ยเดี๋ยว เอาค่ะ เกาะค่ะ เกาะ นี่ค่ะ นี่เกาะตามเส้นนี้ค่ะ เกาะค่ะ เอามืออีกข้างนึงมาเกาะค่ะ หืม เสร็จ ใกล้จะเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะต้องบอกแม่ใหญ่อีกอันก่อนค่ะ
เอา present หน่อยค่ะ วันนี้จะมาต่ำหูกอะไรคะ
อ่า มาตำหูของแม่ใหญ่อะค่ะ
สดไปแล้วดิบแล้ว <laughs> แม่ยายมายมิ้นต่ำหูกให้นะนี่ นะลุงเนาะ ชอบไหมคะ อือหือ มันเชี่ยวชาญมากเลยค่ะ จะเสร็จตอนไหนคะ
ก็สิตัวแม่ใหญ่แต่ง อาแต่งตัวเสร็จก่อนค่ะ
อ๋อ ขายังไม่ถึงเลยค่ะ
อ้าว
ขายังห้อยต่องแต่งอยู่เลยค่ะ โอ้โอ้โอ้เยงเยงเยง เอาบายบายค่ะ จะไปแล้ว
ไม่ได้แม่หนูจะทำอีกหน่อย
เอาเหรอคะ จะต่ำอีกเหรอคะ
แม่แม่ แม่คะแม่ไม่เอายกขึ้นให้หน่อยค่ะ
ดุกอันนี้ก็ไม่ขึ้นนะคะ ก็ยังจะต่ำอยู่เนาะ
เพราะว่าคุณมันจะทำงานให้แม่ไง
ค่ะ ขาดแบบนี้ละค่ะ